สวัสดีครับ พบกับรายการสาธารณสุขแจ้งข่าวนะครับ ประจำวันที่ หก มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับโน่ปัทมพงษ์ทองเหล่านะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับสามารถรับฟังได้ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ทางช่องทาง Facebook นะครับ ก็คือโคราชเรดิโอนะครับ กรมประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมา แจ้งข่าวนะครับ แต่ว่าจะเป็นใน topic ของหัวข้อเรื่องวัยรุ่นวัยเรียนนะครับ กับสุขภาพจิตที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ โดยนะครับ วันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ จากกลุ่มงานยาเสพติดนะครับ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวเลยครับผม
ก็ สวัสดีครับผมชัยพรเชื้อเมืองพานครับผมชื่อเล่นชื่อกุ๋ยครับผมเอ่อปฏิบัติงานอยู่ที่กลุ่มงานยาเสพติดและสุขภาพจิตเนาะงานรับผิดชอบหลักก็จะเป็นงานสุขภาพจิตครับผม ครับ
ครับ เอาเราเข้าหัวข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับพี่ก็คือหัวข้อที่ผมจะถามพี่กุ๋ยเนี่ย
ครับ ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของวัยเรียนกับสุขภาพจิตที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ ก็คือสถานการณ์สุขภาพจิตในวัยเรียนของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยครับ ตอนนี้ครับสถานการณ์ของจังหวัดเราเนี่ยเป็นประมาณไหนแล้วก็ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็อืมสถานการณ์ของจังหวัดนครราชสีมาเนาะก็คล้ายๆกับภาพรวมของประเทศเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความเครียด
อืม
เนาะในวัยรุ่น
ครับ
วัยเรียนหรือเอ่อซึมเศร้า
ครับ
ในวัยรุ่นวัยเรียนแล้วก็สถานการณ์ที่ที่ของประเทศไทยเนาะในวัยรุ่นวัยเรียนก็จะเป็นเรื่องของเอ่อพยายามฆ่าตัวตาย
อืม ครับ
เนาะแล้วก็ทำร้ายตัวเอง
ครับ
เนาะ ค่อนข้างสูงครับถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับวัย
อืม
วัยผู้ใหญ่แล้วเนาะจะเป็นเรื่องของการพยายามทำร้ายตัวเองและการฆ่าตัวตายเนี่ย
ครับ อืม
ค่อนข้างจะสูงเนาะ ครับผมก็สาเหตุหลักๆของ ของปัจจัยที่ทำให้เกิดสุขภาพจิตเนาะ
อืม
มันก็จะมีอยู่หลายสาเหตุด้วยกันในวัยวัยเรียนวัยรุ่น
ครับ
เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดจากจากการเรียน
อืม
เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ ความกดดันจากการเรียน
ครับ
หรือสัมพันธภาพภายในครอบครัว
อืม
เนาะเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
ครับ
เรื่องของ เอ่อการติดโลกโซเชียล
อืม
เรื่องของ เอ่อปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจสังคมภายในครอบครัวเรื่องของความเอ่อรายได้ไม่เพียงพอภายในครอบครัว
ครับ
หรือเรื่องของเอ่อพ่อแม่ที่หย่าร้างกันในครอบครัวเนาะ
อืม
ครับผมก็ก็เป็นปัจจัยหลักๆเนาะ
อืม
ที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตในวัยวัยนี้ได้ครับน้อง
อืม ครับอืมคราวนี้เรามาพูดถึงพฤติกรรมเอ่อความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้ามของเด็กในวัยเรียนดีกว่าครับ
ครับ ครับผมเอ่อในวัยเรียนหรือวัยรุ่นนะฮะเอ่อมันจะมีอยู่สาม หลักใหญ่ๆด้วยกันเนาะเรื่องของการสังเกตเรื่องของความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน
ครับ อืม
เนาะเช่นอะไรบ้างครับโนเช่นเรื่องของเอ่อไม่อยากไปเรียนเนาะหรือขาดสมาธิในการเรียน
ครับ
นะครับหรือผลการเรียนจากที่เคยทำไม่ดี
อืม
กับตกลงแย่ลงประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อ
ครับ
เรื่องของการจดจ่อสนใจเนาะในการที่มีสมาธิในการเรียนนะครับโน
ครับ
เนาะแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นเรื่องของอารมณ์
ครับ
เนาะอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนาะแต่ต้องดูพื้นฐานอารมณ์ของบุตรหลานตัวเองก่อนเช่นเอ่อเขาเป็นคนเงียบขรึมอยู่แล้วหรือเปล่า
ครับ
เนาะหรือเขาเป็นคนจากที่เคยสนุกร่าเริงเขากลับเงียบไป เนาะหรือพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นเก็บตัวมากขึ้นเนาะจากที่เคยกินข้าวร่วมโต๊ะกับพ่อกับแม่เนาะอันนี้แยกไปกินคนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะหรือ มีปัญหาเรื่องของเอ่อส่วนใหญ่วัยรุ่นนะฮะเขาจะไม่ไม่ค่อยพูดเนาะเขาจะแสดงพฤติกรรมมากกว่าภาษาพูดอยู่แล้วอันนี้ธรรมชาติของของวัยรุ่นอยู่แล้วเนาะนะครับผมเนาะ
ครับ อืมแล้วคราวนี้ผมได้ยินคำที่เขาพูดถึงกันช่วงช่วงนี้แบบเหมือนเหมือนฮิตมาตั้งนานแล้วแหละคำว่าบูลลี่อะครับพี่พี่กุยคำว่าบูลลี่นี่เราหมายถึงยังไงแล้วก็ให้ให้พี่กุยเนี่ยอธิบาย
อืม ครับ ก็
พอสังเขป
ครับผมเอ่อบูลลี่เอ่อถ้าถ้าถ้ามันแปลเป็นไทยเนาะก็คือการกลั่นแกล้งรังแกเนาะแต่มันจะเป็นบูลลี่ต่อเมื่อ
ครับ
เอ่ออีกฝ่ายหนึ่งได้รับผลกระทบ
อืม
เนาะ นะครับแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งโดนบูลลี่แล้ว ไม่เป็นอะไร
อืม
หรือว่าเขาไม่ได้เกิดผลกระทบอันนี้อันนี้อาจจะไม่ได้ใช่การบูลลี่นะฮะเนาะเช่นอะไรบ้างครับเหมือนโดนล้อเนาะเช่นว่าอ้วน
อืม อ๋อครับ ครับ อืม
ว่าดำ
อืม
หรือว่าเอ่อสูง เนาะหรือว่ารูปร่างภายนอกครับลักษณะภายนอกก็บางทีเด็กที่โดนบูลลี่เขาไม่ได้ ไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับอันนี้อันนี้ก็ไม่ใช่การบูลลี่ฮะการบูลลี่จะเป็นผลต่อเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งได้รับผลกระทบครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางใจทางอารมณ์เนาะทางสังคมประมาณนี้ฮะ
อืม อ่าคราวนี้มันสามารถแยกเป็นประเภทได้ไหมครับในคำว่าบูลลี่เนี่ยมันมันแยกได้กี่ประเภทหรือยังไงครับ
อ๋อ เอาได้ครับได้เอ่อมันจะมีทั้งหมดสี่ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะเนาะ
ครับ
เรื่องของ เอ่อการใช้วาจา
อืม
เนาะอย่างที่บอกไปแล้วตอนต้นว่ามันเป็นเรื่องของการเอ่อล้อเนาะล้ออะไรบ้างฮะมีฉายาใช่ไหมครับมีเรื่องของเอ่อล้อชื่อพ่อชื่อแม่เนาะหรือการดูถูกเหยียดหยามนะครับอันนี้คือประเภทเรื่องของวาจาเนาะอีกประเภทที่สองก็คือเรื่องของทางกายครับ
อืม ครับ
เรื่องของบูลลี่ทางด้านร่างกายคือการทำร้ายร่างกาย
อืม
การข่มขู่การตีการชกการต่อยกันนะครับอันนี้คือประเภทที่สองแล้วก็ประเภททางสังคมก็คือเรื่องของกีดกันครับไม่ให้เข้ากลุ่มหรือโดนแบนออกจากกลุ่มไปหรือเวลาเขาจับกลุ่มทำงานกลุ่มกันทุกคนมีกลุ่มแล้วคนเนี้ยไม่ได้ถูกเอาเข้ากลุ่ม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบูลลี่ทางสังคมครับผมแล้วก็ เอ่ออีกหนึ่งสิ่งก็คืออันสุดท้ายเลยครับอันนี้เป็นบูลลี่ทางไซเบอร์
อืม
เนาะก็คือไม่ว่าจะเป็นเอาคำพูดล้อเลียนเหยียดหยามมาโพสต์ลงในโซเชียลใน Facebook หรือในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆที่ที่เด็กๆเขาใช้กันนะครับเนาะหรือแม้แต่กระทั่งการ ตีการทำร้ายร่างกายการรุมทำร้ายร่างกายกันแล้วเอามาโพสต์ลงในโซเชียลนี่คือการบูลลี่เหมือนกันอย่างหนึ่งครับแต่จะเป็นเป็นเรื่องของการบูลลี่ทางไซเบอร์นะครับผม
อืมแล้วคราวนี้เมื่อสมมติสมมติคนใกล้ตัวเราเนี่ยโดนโดนเขาบูลลี่มาเนี่ยผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบรุนแรงแค่ไหนหรือว่าอย่างเบาที่สุดมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับให้พี่กุย
อืมอืม ครับผม
ลองอธิบาย
เอ่อหนึ่งเลยเนาะก็คือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกับเอ่อ บุตรหลานหรือเด็กๆของเราเนี่ยที่โดนบูลลี่คือเรื่องของทางด้านจิตใจเนาะบางคนอายครับอับอายก็คือ
อืม
เมื่ออายแล้วเราก็ไม่อยากไปเรียนเนาะก็จะไปเชื่อมโยงอันแรกที่บอกว่าไม่อยากไปเรียนเนาะจากที่เคยไปเรียนดีสนุกร่าเริงบางทีไม่อยากไปเรียนครับเพราะว่าไปเรียนทีไรโดนเพื่อนบูลลี่เนาะเนี่ยผลกระทบเรื่องของการไปเรียนแล้วครับหรือบางคนมีความรู้สึกเครียดเนาะกังวลหรือแม้แต่กระทั่งซึมเศร้า
อืม อืมครับ อืม ครับ
เนาะก็เป็นผลกระทบที่เกิดจากการบูลลี่เนาะนะครับผม
คราวนี้มันจะส่งผลขั้นรุนแรงถึงการฆ่าตัวตายเลยไหมครับหรือว่า
มีครับมีมีจำนวนไม่ ไม่น้อยเลยครับที่ที่ถูกบูลลี่หรือถูกแบนหรือถูกกีดกันส่งผลเรื่องของการ พยายามฆ่าตัวตายอันนี้ก็มีครับเนาะ
อืมคราวนี้เราพูดถึงผลกระทบคราวนี้วิธีที่เราจะรับมือล่ะครับกับการที่เราถูกบูลลี่ เรามีวิธียังไงอธิบาย หรือว่า รับมือต่อ เผื่อเราจะได้ไปบอกญาติพี่น้องเรานะครับ
อืมอืมอืมครับผมคืออย่างนี้ครับเอ่อบูลลี่เนี่ย
ให้พี่กุยยกตัวอย่าง
โดยปกติเนาะเรามันป้องกันได้ครับมันป้องกันได้แต่อาจจะเริ่มจากการ สอนลูกตัวเองก่อนเลยฮะ
อืม
เนาะไม่ได้ให้ไปบูลลี่คนอื่นเขาเนาะอันเนี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราเราเราอาจจะมองข้ามกันไปว่าเออต้องไปสอนคนที่โดนบูลลี่ไหมจริงๆไม่ใช่ครับสามารถสอนให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นบุตรหลานเราเรื่องของการ
อืม
ให้เกียรติกันเรื่องของการเอ่อไม่ดูถูกเหยียดหยามกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไม่ให้ไปบูลลี่คนอื่นหรือถ้าลูกเราโดนบูลลี่เนาะจริงๆเรื่องนี้มันต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กๆครับ
ครับ
เรื่องของอ่าอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของเอ่อถ้า เพื่อนล้อมาแล้วมันไม่เป็นอะไรฮะไม่ได้เป็นไปอย่างที่อย่างที่เพื่อนบอกเนาะ
อืม
ถึงหรือมองมองให้เห็นข้อดีครับอย่างเช่นเอ่อสูงอย่างเงี้ยฮะว่าสูงก็มีประโยชน์เนาะก็ให้โต้ตอบกับเขาไปเนาะ
อืม อืม
หรือ คิดให้มันเป็นแง่บวกครับเนาะอันนี้ต้อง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 รับการฝึกจากครอบครัวเลยฮะเพราะว่าจริงๆครอบครัวมีอิทธิพลสำคัญต่อเรื่องของการปกป้องเรื่องของการโดนบูลลี่เนาะ
ครับ ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกเนาะเช่นก็ต้องให้เขาคิดเป็นเหตุเป็นผลนะฮะว่าอย่างเช่นเอ่อสูงเนี่ยมันมีประโยชน์นะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่ที่เอ่อเป็นเรื่องตลกนะครับหรือเอ่อหรือ
อืม มาโดนหลอกอืมครับ
ผิวผิวสีดำอย่างเงี้ยผิวคล้ำอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะฮะ
อืม ครับ
เนาะอันนี้ต้องต้องฝึกลูกให้คิดแบบแบบเป็นหลักเป็นการหรือมีเหตุมีผลตั้งแต่เด็กครับเนาะอาจจะเป็นเหตุผลง่ายๆก็ได้ครับอย่างเช่นสูงมันมีประโยชน์ยังไงบ้างเนาะทำให้ลูกหรือบุตรหลานเนี่ยรู้ว่าเออเฮ้ยสูงมันไม่ใช่เรื่องที่ตลกนะมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะนะครับผมหรือเอ่ออ้วนอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะ
อืม อืม อ่า ครับ
มันเป็นเรื่องที่ ที่ที่ให้เป็นข้อดีได้มากกว่าข้อเสียครับเนาะ
ครับอืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ของเราสอนให้ลูกรู้จักว่าเอ้ยไม่ควรไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเขานะ
อืมอืม
ไม่ควรไปทำร้ายคนอื่นเขาก่อนนะหรือไม่ควรจะไปดูถูกเหยียดหยามเขานะอันนี้สามารถสร้างกันในครอบครัวได้ครับเริ่มตั้งแต่วัยเด็กๆเลยครับเนาะ
อืมครับ
ครับผม
คราวนี้สมมุติว่าเราเราอ่ะผมเนาะอยู่อยู่กับลูกอยู่กับหลานแล้วเราสังเกตพฤติกรรมเขาเนี่ย
ครับ อืมอืม
เหมือนว่าเอ้ยน้องคนนี้ญาติเราจะมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็น ซึมเศร้าหรือเปล่าเขาเนี่ยเราจะมี
อืมอืม
ศูนย์ให้คำปรึกษาในจังหวัดเราหรือว่าทางสจเรามีคำแนะนำอะไรอย่าง ให้พี่กุ๋ยลองบอกสถานที่ที่ให้คำแนะนำอะไรเงี้ยเผื่อคนที่ใกล้แถวไหนเขาจะได้ไปถูก
ครับผมโอเคครับเอ่อณปัจจุบันเนี้ยศูนย์บริการทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยเอ่อจะอยู่หลากหลายแล้วครับเนาะไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางอย่างเดียวเนาะเป็นโรงพยาบาลทาง ฝ่ายกายก็ได้โรงพยาบาลประจำอำเภอก็ได้ครับหรือสถานีอนามัยใกล้ๆบ้านหรือคลินิกใกล้ๆบ้านที่เป็นคลินิกเอกชนก็สามารถมีบริการเรื่องของสุขภาพได้เนาะหรือศูนย์ให้คำปรึกษาต่างๆหรือสายด่วนต่างๆครับอย่างเช่นสายด่วนสุขภาพจิตเบอร์โทรหนึ่งสามสองสาม
ครับ
นะครับอันนี้ก็สามารถโทรไปปรึกษาได้ฟรีครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
อืม
เนาะไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานของท่านมีปัญหาหรือตัวของท่านเองเนาะที่มีปัญหาหรือเด็กๆครับก็สามารถ วัยรุ่นวัยเรียนต่างๆที่มีปัญหาสุขภาพจิตมีความเครียดมีปัญหาเรื่องของเอ่อสัมพันธภาพต่างๆเนาะความรักต่างๆก็สามารถไปปรึกษาได้เนาะหรือบางคนมีปัญหาเรื่องของการเอ่อการเรียนอย่างนี้ก็สามารถไปปรึกษาเรื่องของความเครียดได้เรื่องของปัญหาสุขภาพจิตต่างๆได้เนาะแล้วถ้ามันรุนแรงก็อันนี้ต้องต้องไปเข้าสู่ระบบบริการสาธารณสุขแล้วนะครับผม
อืม อืม
แต่อันเนี้ยผมจะให้ คำแนะนำผู้ปกครองไว้ไว้เบื้องต้นเนาะ สามารถไปใช้ได้กับกับครอบครัวตัวเองกับบุตรหลานตัวเอง
อืม
เนาะกับลูกๆตัวเองได้เนาะ
ครับ
ก็คือเรื่องของ เอ่อต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวัยรุ่นเนี่ย มีอยู่สี่หัวข้อใหญ่ที่ผมอยากจะแนะนำผู้ปกครองทุกๆท่านเนาะ
ครับ
ก็คือหนึ่งเลยฮะ มันต้องเข้าใจก่อนฮะเข้าใจในในธรรมชาติของวัยรุ่นหรือวัยเรียนก่อนครับอย่างเช่นวัยรุ่นตั้งแต่สิบสามปีขึ้นมาเนาะจากแต่ก่อนที่บางทีเฮ้ยเราบอก
อืม
เราสอนเขาได้เขาปฏิบัติตามคำ
อืม
สอนคำสั่งเราทุกๆอย่างเลยตอนอนุบาลตอนปหนึ่งปสองปสามอย่างเงี้ยฮะแต่เอ๊ะทำไมขึ้นมหนึ่งมา
ครับ อ่า ไม่ค่อยฟังละ
ไม่ค่อยฟังและเริ่มเริ่มมีเรื่องของดื้อแล้วฮะเริ่มเถียงแล้วฮะ
อืม ครับ
เริ่มมีเหตุมีคำถาม
อืม
ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เป็นธรรมชาติของของวัยรุ่นเลยครับที่เขาต้องมีเพราะว่า
อืม
หนึ่งเลยฮะวัยรุ่นต้องต้องมีความ เขาเรียกเป็นอิสระ
ครับ
เนาะไม่อยากอยู่ในการควบคุมของใครแล้ว
อืม
เนาะสองก็คือ ธรรมชาติของวัยรุ่นเลยครับเขาเขาสนใจรูปลักษณ์ภายนอกอะเนาะ มากค่อนข้างมากเลยครับค่อนข้างมากเริ่มเริ่มแต่งหน้าแล้วฮะถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็เริ่มเริ่มจะแต่งหน้าและทาปากแล้วครับ
อืมครับ ครับ ทาปาก
เริ่มรักสวยรักงามเพิ่มขึ้นเนาะเริ่มมีกระจกพกใช่ไหมครับมีหวีมีแป้งแล้วครับ
รักษา ครับ อืม อืม
หรืออ่าเป็นเพศชายก็ต้อง รอต้องแต่งตัวเรียบร้อยใช่ไหมครับจากแต่ก่อนประถม
ครับ
ไม่รีดเสื้อไม่รีดก็ไปได้แต่นี้ไม่ได้ฮะต้องต้องรีดเนาะ
อืม
หรืออีกหนึ่งสิ่งครับคือเรื่องของการยอมรับ เนาะอันนี้อันที่สามคือเรื่องของการยอมรับจากจากกลุ่มเพื่อนเลยฮะ
ครับ
อันนี้คือน่าจะสำคัญที่สุดของกลุ่มวัยรุ่นเลยครับ
อืม
เนาะ แล้วก็สุดท้ายครับเรื่องของการมีอัตลักษณ์
อืมอืม
อัตลักษณ์คือเรื่องของอย่างที่ผมบอกไปข้อที่สามคือเรื่องของการยอมรับ
อืม
บางทีเขาต้องการมีการมีตัวตนนะฮะ
ครับ
มีตัวตน เขาต้องการการยอมรับจากเพื่อนเนาะมากกว่าพ่อแม่นะในวัยในวัยรุ่นนี้ฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ต้องการไม่ใช่ไม่ต้องการการยอมรับจากพ่อแม่เนาะแต่จะมากกว่าพ่อแม่ในช่วงวัยนี้เนาะ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่า ด้วย ฮอร์โมนในร่างกายที่มันเปลี่ยนแปลงไปด้วยเรื่องของเอ่อความคิดที่ที่เป็นเหตุเป็นผลมันค่อนข้างยังทำงานได้ไม่เต็มที่ในวัยรุ่นนะครับเนาะ
อืม
มันก็ทำให้ให้ ให้ให้เขาเป็นอย่างนั้นนะครับเนาะ
ครับผม
เนาะหนึ่งเลยฮะเข้าใจ
เข้าใจ
สอง
ครับ
คือเรื่องของยอมรับครับเนาะ
อืม
ยอมรับยอมรับอะไรบ้างครับคือเรื่องของณปัจจุบันเนี้ยสังคมมันไม่แน่นอนครับมันมี ความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ
เนาะ นะครับมันต้อง ต้อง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 ทำความเข้าใจก่อนหรือยอมรับในสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปก่อนครับแล้วก็ต้องต้องอยู่บนพื้นฐานของไม่มีใครสมบูรณ์แบบครับโน่เนาะเพราะว่าทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับบางคน
ครับ อืม
มีมากบางคนมีน้อยบางคนไม่สมบูรณ์แบบบางคนสมบูรณ์แบบอะไรประมาณนี้ต้องเข้าใจผลพื้นฐานของเรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบของครับเนาะอันนี้คือการยอมรับสามครับคือเรื่องของเคารพครับผมให้คำว่าเคารพเอาไว้เนาะก็คือเคารพอะไรบ้างครับเคารพในความแตกต่างถ้าเราเข้าใจว่าลูกเราแตกต่างเนี่ย
ครับผม อืม
มันก็จะ ลดการเปรียบเทียบลงครับไม่ต้องให้เราลูกไปเป็นเหมือนใครครับเนาะเขามีศักยภาพเขามีความถนัดเขามีความสามารถเป็นเหมือนของเขาเองเนาะไม่จำเป็นต้องเก่งวิชาการเนาะไม่จำเป็นต้องเก่งเรื่องของด้านใดด้านหนึ่งแต่บางทีเขาเก่งเรื่องของ
อืม
การกีฬาดนตรีอย่างนี้เขาเขาก็มีศักยภาพมีความสามารถครับ
ครับผม อืมๆ
มันจะได้ลดการเปรียบเทียบลงได้เนาะไม่ได้เอาลูกของตัวเองไปเปรียบเทียบว่าเออต้องเรียนเก่งเหมือนคนนั้นคนนี้คนนู้นเนาะเพราะเขาเขาเป็นอย่างนี้ฮะเขาเป็นเขานั่นแหละครับเนาะ
ครับ ครับ อืม
จะทำให้เราลดการเปรียบเทียบลงได้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วอันเนี้ยผมอยากจะฝากไว้กับพ่อแม่ทุกคนเลยฮะคือเรื่องของการขอโทษครับ
ครับผม
จริงๆแล้ว การขอโทษในวัยในวัยทุกๆวัยสามารถทำได้ครับเนาะ
ครับ
พ่อแม่เองก็ขอโทษลูกได้นะถ้าเราทำอะไรที่ผิดพลาดครับ
ครับผม
เนาะ ฝึกให้เป็นประจำครับ
อืม
เนาะเอ่อ อย่าคิดว่าเอ้ยผู้ใหญ่ทำอะไรตอบลูกไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆครับมันสามารถขอโทษกันได้
ครับ อืม
เนาะอย่างเช่นไปรับลูกสาย
อืม
ก็สามารถขอโทษได้ครับว่าเออแม่ขอโทษพอดีเอ่อมารับสายเนี่ยก็ต้องขอโทษอย่างตรงไปมาว่าว่าเออมารับสายเพราะอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายครับคือเรื่องของ
ได้ครับ ครับ อืม
การให้กำลังใจ
ครับผม
เนาะการให้กำลังใจมันก็จะมีหลายๆอย่างครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ที่ผมอยากจะฝากไว้คือเรื่องของการ
อืม
สื่อสารการให้กำลังใจอย่างเชิงบวก
ครับ
เนาะ การสื่อสารเชิงบวก เป็นยังไงบ้างคือเรื่องของเอ่อมันต้องมีองค์ประกอบหลักๆก็คือเรื่องของเอ่อ ความรู้สึกเนาะบอกความรู้สึก
อืม ครับ
บอกความต้องการเนาะครับเช่น
อืม
เอ่อ บางทีลูกไม่ช่วยงานบ้านเนาะ
อ่า
เราบางทีเราบ่นฮะ
บน
เราบ่นเอ้าทำไมไม่ช่วยนู่นนี่นั่นเลยใช่ไหมครับเนาะ
อืม ครับ
บางที ผู้ใหญ่ฮะมีลูกวัยรุ่นหรือพ่อแม่ที่มีลูกวัยรุ่นต้อง ต้อง บ่นให้น้อยลงครับเนาะฟังเขาให้เยอะๆขึ้น
อืม อืม
นะครับแล้วก็สื่อสารเชิงบวกเนาะอย่างที่ผมบอกไปก็คือ
อืม
บอกความรู้สึก
บอกความรู้สึกครับ
เออเนี่ยแม่รู้สึก ไม่สบายใจนะที่ลูกไม่ช่วยทำงานบ้านเนาะ
อ่า
แม่ต้องการให้ลูกทุกคนเนี่ย ช่วยทำงานบ้านอันนี้อันนี้คือการบอกความรู้สึกแล้วบอกความต้องการว่ารู้สึกอย่างไรแล้วต้องการให้เขาทำอะไรอันนี้คือหลักการของการสื่อสารแบบเชิงบวกนะครับผม
อืม อืม อืมครับ
ใช้ได้กับทุกๆสถานการณ์ครับเนาะ นะครับผมแล้วก็
อืม
อีกหนึ่งสิ่งครับที่ที่อยากจะฝากไว้คือเรื่องของเอ่ออย่ากลัวครับที่ลูกจะทำผิดพลาด
ครับ
เนาะทุกครั้งที่เขาทำผิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอันนี้อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนครับ
อืม
คือ เราต้องอยู่บนพื้นฐานอย่างที่ผมบอกฮะไม่มีใครสมบูรณ์แบบเนาะ อย่ากลัวครับที่ลูกจะทำผิดพลาดทุกครั้งที่ทำผิดพลาดเราต้องมองให้มันเป็นโอกาสเนาะ
อืม
หรือมองให้เป็นเรื่องของการเรียนรู้ว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดของลูกอะไรบ้าง หรือตัวเขาเองเราก็ต้องสอนให้เขาได้เรียนรู้ว่าเออมันผิดพลาดเรื่องอะไรบ้างเพื่อป้องกันไม่ให้เขาผิดพลาดอีกนะครับถ้าอันนี้ฝึกให้เป็นประจำเนี่ยในครอบครัวผมว่าจะดีมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอโทษเรื่องของเอ่อเรื่องของการ
ครับ อืม
การสื่อสารแบบเชิงบวก
อืมอืม
นะครับ เนาะอันนี้คือ เทคนิคง่ายที่เอามาฝากกันสำหรับผู้ปกครอง
ครับ
นะครับผมเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับถ้าถ้า เอ่อพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างรุนแรงเนาะ
อืม
ทำให้เขาได้รับผลกระทบ ทุกด้านเช่นการเรียนไปเรียนไม่ได้เลยเรียนไม่ได้เลยผลการเรียนตกต่ำไม่มีสมาธิในการเรียนอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปหงุดหงิดฉุนเฉียวมากขึ้นเนาะพฤติกรรมเปลี่ยนไปคือเก็บตัวมากขึ้นหรือพฤติกรรมเปลี่ยนไปเอ่อชอบความเสี่ยงเยอะขึ้นอย่างเงี้ยฮะบางคนพฤติกรรมเปลี่ยนไปตรงข้ามคือเขาอาจจะไม่เก็บตัวอาจจะเป็นเรื่องของ
อืม อืม ครับ อืม
ชอบความเสี่ยงเยอะขึ้น
อืม
หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้สุรายาเสพติดเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือพฤติกรรมที่เสี่ยงขึ้นนะครับเนาะอันนี้เราก็สามารถไปปรึกษาได้ที่ที่โรงพยาบาล
อ่าอ่า ครับ อืม
ที่ ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้ๆบ้าน
อืมอืม
เนาะนะครับเพื่อเพื่อไปขอคำปรึกษาได้
ครับ
คุณหมออาจจะมีคำแนะนำที่ดีครับเนาะหรืออาจจะมีการ
อืม
พูดคุยกับผู้ปกครองให้ปรึกษาผู้ปกครองได้ครับ
อืมอืม
เนาะ
ครับยังไงก็ฝากดูแลบุตรหลานของทุกคนด้วยครับเพราะว่า ถ้าถึงขั้นที่ไม่รุนแรงมากเนี่ยอาจจะไปถึงแค่ใช้ยาเสพติดนี่ผมว่ามันก็ผิดพลาดสำหรับเด็กบางบางรุ่นบางวัยแล้ว
ครับ
ใช่บางรายอาจจะฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยอาจเรามารู้ช้าก็อาจจะสายไปสำหรับผู้ปกครองอาจจะต้องมานั่งเสียใจ
ครับผม
เสียใจอีกที
เพราะว่าอย่างนี้ครับโน่ การฆ่าตัวตายก็ก็มีสัญญาณเตือนเหมือนกันครับเนาะในวัยในวัยในทุกๆวัยฮะแต่จะอาจจะแตกต่างกันออกไปตามช่วงวัยเนาะถ้าเป็นวัยเด็กๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ตรงไปตรงมาหรอกครับเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อโพสต์ใน
อืม ครับ
Facebook
อืมอืม
ใน ในเรื่องของเอ่อ เพื่อนอย่างเงี้ยครับบางทีด้วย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 วัยของเขาฮะด้วย วัยวุฒิของเขาอะฮะบางทีเขาปรึกษาเพื่อนอะเพื่อนเองก็ประสบการณ์เท่ากับเขาครับ
อืม
บางทีก็ปรึกษาได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีก็
อืม
ให้คำปรึกษาแบบไม่ถูกบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับเนาะบางทีเราก็เป็นผู้ปกครองต้องสังเกตครับคำถามง่ายๆเลยครับเวลาลูกกลับมาจากเอ่อโรงเรียนเนาะ
อืม
คำถามง่ายๆเลยครับคือเรื่องของเหนื่อยไหมลูกเรียน
อืม
ใช้คำถามสั้นๆกับเขาครับ
อื
เนาะเป็นยังไงบ้างวันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างเนาะเหนื่อยไหมอะไรประมาณนี้นะครับ
ม ครับ อ๋อ อืม
ที่จะเป็นสิ่งที่ สามารถสังเกตได้หรือเป็นคำถามที่ที่สามารถ เอ่อถามเขาได้นะครับเนาะ
ครับพี่กุยครับสำหรับผู้ปกครองที่เขาดูแลบุตรหลานเขาอย่างดีเนี่ยเขาจะมีบทบาทในการส่งเสริมหรือว่าวิธีการ ดูแลสุขภาพจิตของของลูกหลานเขาเนี่ยที่มันจะส่งส่งผลที่ดีต่อต่อลูกเขาเนี่ยเขามีวิธีอย่างไรบ้างครับหรือว่าพี่กุยมีวิธีอย่างไรแนะนำผู้ปกครอง
อืมอืมก็หลักๆเลยครับบทบาทของผู้ปกครองเนาะจริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่วัยวัยเด็กๆเลยครับเนาะวัยที่เอ่อเริ่มหัดเดินใหม่ๆเนาะ
ครับ อืมอืม
ยิงผู้ปกครองบทบาทหลักๆอ่ะผู้ปกครอง มีอยู่สาม สามอย่างด้วยกันครับคืออบรม
ครับ
เนาะสั่งสอนแล้วก็เลี้ยงดูเนาะอบรมมีอะไรบ้างครับอบรมเรื่องของอ่า
อืม
เรื่องของความรับผิดชอบเนาะในวัยที่อย่างเช่นสามขวบเนี่ยมีความรับผิดชอบอะไรที่ตามวัยของเขาบ้างเนาะหรือก็หรือไม่เอ่อเรื่องของการสั่งสอนเนาะเช่น
อืม ครับ อืม
ให้ตามกฎกติกาเนาะจริงๆในทุกวัยฮะมีมีกฎกติกา
ครับ
มีกฎกติกาที่สามารถสร้างขึ้นมาง่ายๆได้ครับเนาะอย่างเช่นวัยที่เอ่อ
ครับ
ที่ สามปีเนาะอย่างเช่น วัยสี่ปี
อืม
มีกฎอะไรบ้างมีกติกาอะไรที่เขาสามารถทำได้ง่ายๆภายในบ้านบ้างเพราะเขายังไม่ได้เข้าสังคมเรื่องของการเรียนนะเนาะเนาะสามารถปลูกฝังตรงนั้นได้เลยครับหรือมารยาทต่างๆเนาะ
อืม ครับ อืม
ทักษะทางสังคมต่างๆที่สามารถสามารถสอนเขาได้เนาะในช่วงวัยของเขาและสามารถที่เขาเรียนรู้ได้ในตามวัยของเขาเนาะเรื่องของ การเลี้ยงดูแน่นอนฮะ เราเลี้ยงดูให้เขาได้อิ่มท้องนะครับได้มี
ครับ
ปัจจัยหนุนเสริมอื่นๆเนาะ
อืม
เรื่องหรือการเจริญเติบโตทางร่างกายอันนี้คือการเลี้ยงดูเนาะ
ครับ อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการให้ เรื่องของการเลี้ยงดูเรื่องของการกิน
อืมอืม
ให้มีประโยชน์อย่างเงี้ยฮะหรือถ้าใครมีทุนทรัพย์หน่อยก็ส่งเสริมเรื่องของทักษะอื่นๆแต่จริงๆแล้วทักษะสังคมไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินฮะ
ครับ อืมอืม ครับ
มันสามารถสร้างได้ในครอบครัวได้ครับหรือวินัยต่างๆกติกาต่างๆความรับผิดชอบต่างๆก็เริ่มตั้งแต่วัยวัยเด็กๆได้เลยครับเนาะอาจจะไม่ต้องยากเกินวัยเขาดูอะไรที่ใกล้ๆตัวเนาะอย่างเช่นการช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆในวัยที่โตขึ้นมา
อืม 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 อืม
เนาะเพราะว่าเด็กบางคนเอ่อไม่ได้ไม่ได้ฝึกตรงนี้ครับเนาะพ่อพ่อแม่ทำให้ทุกอย่างเลย
อืม ครับ
เนาะก็อาจจะเป็นเหมือนดาบสองคมได้
อ่า
เด็กโตขึ้นมาอาจจะล้างจานไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับหรือบางคนคิดว่าเฮ้ย
อ่าครับ
รอให้ถึงวัยที่
อ่า
โตก่อนเดี๋ยวเขาก็ทำได้เองจริงๆแล้วการทำ
อ่า
เรื่องเหล่านี้ฮะมันเป็นเรื่องที่ที่ควรทำครับเพราะว่า การล้างจานหรือการทำงานบ้านง่ายๆตามวัยเนี่ยจะฝึกเรื่องของสมองเรื่องของสมองส่วนหน้าได้ดี
อืมอืม
เนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกวาดบ้านการล้างจานการถูบ้านอะไรประมาณนี้งานบ้านเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำได้เนาะเช่นการกรอกน้ำฮะวัยเล็กๆก็สามารถกรอกน้ำไปแล้ว
อืม อืม อ่า ครับ
ได้ของสมาธิด้วยครับในเรื่องของสมาธิในเรื่องของการรอคอยได้ด้วยเนาะ
ครับ อืม อืม
หรือ เอ่อสร้างนิสัยใฝ่เรียนใฝ่รู้นะครับเนาะปลูกฝังนิสัยเรื่องของการรักการอ่านในวัยที่สามารถอ่านออกเขียนได้ก็ได้ครับเนาะ
อืม
เรื่องของการจัดระเบียบร่างกายเล็กๆน้อยๆเนาะเรื่องของการแต่งกายเองตามวัยของเขา
ครับ อืมอืม
เนาะเช่นเอ่อปหนึ่งติดกระดุมฮะใช่ไหมฮะ
ครับ
ปหนึ่งติดกระดุม
อ่าอ่า
จะฝึกเรื่องของการรับผิดชอบร่างกายของตัวเองเนาะบางทีผู้ปกครองก็กังวลว่าจะไปโรงเรียนสาย
อืม ครับ
ทุกอย่างก็เลยทำให้หมดทุกอย่างเลยฮะ
อืมอืม
ถามว่าเอ่อ อันนั้นอันนั้นไม่ควรเนาะ
อืม
แนะนำว่าไม่ควรนะอยากให้ฝึกเองได้ครับเนาะแต่บางทีก็ก็เข้าใจครับบางทีสังคมมันเร่งรีบเนาะโน่นเนาะ
ครับ ครับ
บางทีผู้ปกครองต้องไปทำงานแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเลยฮะเนาะ
อ่าอ่าใช่ครับ
เนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็ทำความเข้าใจได้ครับแต่อยากให้ให้เขาฝึกด้วยตัวเองเนาะการผูกเชือกรองเท้าการแต่งกายการดูแลความสะอาดร่างกายเล็กๆน้อยๆเนาะการแยกเอ่อแยกผ้าที่ใช้แล้วหรือยังไม่ใช้การตากผ้า
อืม อ่า
เนาะการเก็บผ้าการเอาผ้าที่ใช้แล้วไปทิ้งในตะกร้าอะไรประมาณนี้ให้เขาได้ได้ได้ช่วยเหลือเองตามไว้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการการปลูกฝังเรื่องของการเลี้ยงดูเชิงบวกให้กับผู้ปกครองด้วยครับเนาะแล้วก็
อืมอืม อืม อืม
อีกหนึ่งสิ่งก็คือเรื่องของเอ่ออบรมเนาะจริงๆแล้วบางทีบางอย่างเนาะถ้าเราไม่ได้บอกเลยว่า
ครับ
อันไหนมันทำได้เนาะอันไหนมันผิดเอ้ยอันเนี้ย มันไม่ควรทำนะเออหรืออันไหนมันทำได้มันต้องมีการบอกสอนการสั่งการอันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนสามารถทำได้ในในในบ้านหรือว่าเราออกไปข้างนอกแล้วไม่ไม่ควรทำอะไรประมาณนี้
อืม อืม อืม
จะเป็นการไปรบกวนคนอื่นๆเขาเนาะอันนี้พูดถึงเรื่องของการเป็นทักษะเรื่องของการเข้าสังคมมารยาททางสังคมต่างๆก็สามารถฝึกฝนได้ในวัยเด็กๆครับ
อืม อันนี้มันมันรวมไปถึงกับการที่เราพาแบบบุตรหลานพาไปทำกิจกรรมนอกบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับ
เนาะ ใช่ครับใช่ใช่ การมีกิจกรรมร่วมกันเนาะการทำอาหารสมมติเนาะการทำอาหารร่วมกันให้สมมติว่าทำแกงเขียวหวานมีการ
อืม
เด็ด
ช่วยเด็ดใบ
เด็ดใบกะเพราเด็ดโหระพาเด็ดมะเขืออะไรก็ก็เป็นกิจกรรมในครอบครัวที่จะสร้างความรักความอบอุ่นได้หรือแม้กระทั่งกิจกรรมภายนอกด้วยครับที่จะไปเที่ยวด้วยกันการไปทัศนศึกษาการไปสวนสัตว์การไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็สร้างเรื่องของเอ่อการเลี้ยงดูเชิงบวกได้เนาะจริงๆมันสอดแทรกอยู่ในในกิจวัตรเราหมดเลยครับเนาะในการเลี้ยงดูลูกแบบเชิงบวกนะครับ
เด็ดเด็ดมะเขือ อืม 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 คราวนี้สุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่กุ๋ยเนี่ยฝากถึงคุณผู้ฟัง
ครับ
คุณผู้ฟังทางบ้านแล้วก็พ่อแม่
ครับ
พี่น้องที่เขารับฟังแล้วก็คุณครูด้วยแบบสั้นๆที่แบบ ที่เขาช่วยกันดูแลบุตรหลานเนี่ย
อืมครับ
แบบสั้นๆยังไงดี
ครับผมก็เอ่อณปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเอ่อสื่อสังคมออนไลน์มันมันเข้าถึงทุกกลุ่มวัยเนาะเข้าถึงทุกกลุ่มวัยแล้วบางทีเด็กกลุ่มวัย
ครับ
วัยรุ่นเองบางทีการแยกแยะ
อืม
การใช้เหตุผลอย่างที่บอกไปตอนต้นว่า สมองส่วนการใช้เหตุผลนะมันยังทำงานได้ไม่เต็มที่บางทีเขาแยกแยะไม่ออกครับว่าไอ้อันนี้มันถูกไหมแล้วบางทีพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาเขาก็ใช้นั้นอ่ะ เป็นตัวแทนเรื่องของความปลอดภัย เนาะมากกว่าการปรึกษาพ่อแม่เนาะก็อยากจะฝาก
อืม
เนาะให้ผู้ปกครองได้ได้เฝ้าระวังเรื่องของการใช้เอ่อเครื่องมือทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะ
อืม
หรือจำกัดเวลาในการเล่นเนาะ
ครับ
หรือเอ่อ เรื่องของ การ ใช้แบบเขาเรียกอะไรรู้รู้รู้คิดเนาะรู้สึกตัวอะไรประมาณนี้
ครับครับ อ่า
สำหรับเด็กวัยรุ่นแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของณปัจจุบันนี้ฮะเด็กเด็กใช้ชีวิตอยู่โรงเรียนค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม
ก็บางทีครู เนาะเราจะเจอเนาะความขัดแย้งกันระหว่างครูกับผู้ปกครองเนาะบางทีคุณครูบอกว่าเออแม่น้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้บางทีผู้ปกครองด้วยความรักลูกครับบางทีก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับว่าเอ่อว่าลูกเป็นอย่างที่คุณครูบอกแต่จริงๆแล้วคุณครูน่าจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเนาะเขาถึงมาบอกผู้ปกครองเนาะ
อืม ครับ อ่าครับ
อยากอยากจะให้ปรับทัศนคตินี้ฮะอยากให้รับฟังคุณครูให้มากขึ้นเนาะคุณครูไม่ได้หมายความว่าครูจะไปบอกว่า ลูกเรามีปัญหาสุขภาพจิตหรือ ต้องรับการดูแลทางจิตแต่ครูเห็นพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงไม่แพ้ไปกว่าผู้ปกครองเลยครับเพราะว่าเด็กวัยเรียนอย่างที่ประเด็นที่เราคุยกัน
อืม
ชีวิตครึ่งหนึ่งของวัยเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนาะห้าวันเนาะห้าวันทำการก็แปดชั่วโมงก็อยู่ที่โรงเรียน
ครับ ครับ
นะครับอันเนี้ยครูก็สังเกตเห็นพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงได้ครับอยากให้รับฟังคุณครูครับ
อืม อืม
แล้วก็ช่วยคุณครูในการ สอดส่องดูแลเพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในวัยวัยเรียนและวัยรุ่น
อืม
ที่สถานการณ์ของ ของภาพรวมของประเทศที่ ขึ้นสูงสูงคือเรื่องของพยายามฆ่าตัวตายแล้วก็ทำร้ายตัวเอง
ครับ
นะครับจะได้ลดลง
ครับผม
เนาะแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตให้กับให้กับบุตรหลานของตัวเอง
อืม
นะครับด้วยวิธีการต่างๆอย่างที่แนะนำไปนะครับผมเพื่อทำให้เขาโตขึ้นมามีศักยภาพแล้วก็
ครับ
เป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีศักยภาพนะครับผมเนาะโอเค
ครับ อืม ครับผมครับเป็นยังไงครับสำหรับวันศุกร์นี้ครับกับรายการสาธารณสุขแจ้งข่าวในหัวข้อเรื่องวัยรุ่นวัยเรียนกับสุขภาพจิตที่ไม่ควรมองข้ามครับที่พี่กุ๋ยนะครับได้นำมาฝากคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับรายการสาธารณสุขแจ้งข่าวได้หมดเวลาลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับต้องลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ